สวัสดีค่ะ นี่จะมากินขนม บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ไปข้างนอกมา ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้ นี่ดูมะพร้าวอ่อนแบบนี่เลย เน้นๆเลย อร่อย กล่อง 50 บาท ที่แวะกินหมูกรอบ ไม่ใช่ดิ อะไรนะ ก๋วยจั๊บ เห็นเขาขายอยู่หน้าค่ายอ่ะ หน้าค่ายทหารแปดริ้วอ่ะ ร้อนๆเลย มากินด้วยกันค่ะ นี่ไปทัวร์กรุงเทพฯมา เพิ่งกลับมาถึงอะ มีสองสี สีเข้มกับสีอ่อน นี่สีอ่อน นี่สีเข้ม ไม่หวานมากนะ พอดี ก็ใส่มะพร้าวอ่อน รสชาติพอดีเลย อร่อย อร่อย ทำร้อนๆเลยอ่ะ โอ้ กินกี่ชิ้นนั่นน่ะ หลายชิ้นนะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน มันเป็นรถฟู้ดทรัคอ่ะ อยู่ที่หน้าค่ายอ่ะ เป็นฟู้ดทรัค ไม่เลยหน้าค่ายมาอยู่ เลยหน้าค่ายมาหน่อย หน้าค่ายทหาร ร.1011 แปดริ้วอ่ะ มันเป็นรถฟู้ดทรัค อร่อย ได้เลย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ